สวัสดีครับ สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันในเกม League of Legends กัน เดี๋ยวเราจะมาเล่นกิจกรรมใหม่ที่ทางทีมงานเขาเพิ่งเพิ่มเข้ามา แต่จริงๆมันก็มันก็เคยเพิ่มมาแล้วอะครับ แต่ก็ถือว่ามันเพิ่งมาแล้วกัน ผมจะกดนำออกฟรีก่อนเลยดีกว่า ก็จะเอาตั๋วแบบที่เราไม่ต้องการออกไป ออกไปอีกรอบหนึ่ง อ่า อันนี้น่าจะโอเคแล้วมั้ง เออ อันนี้โอเคละ เดี๋ยวกดไปเลยรอบแรก ปึ๊บ อือหือ อื้อหือ เค็มมาก โอเค เดี๋ยวแปลงเป็นไอเหรียญก่อนนะครับ ผมขอดูก่อนเดี๋ยวว่าเหรียญมันแลกอะไรได้มั่ง มีสามร้อยใช่ไหม เอ้ย แต่สามร้อยอ่ะ เราแลกกล่องได้หนึ่งกล่องนะ อ๋อ เดี๋ยวทำไมเป็นโทเค็น Star Guardian เนี่ย งงนะ อันนี้ทีมงานแก้นะ กดไปอีก สี่ร้อยหกสิบเก้า เข็มปิด อีก เจ็ดร้อย ครบโควต้าแล้วฮะ ข้างล่าง โอ้โห หนึ่งพันเก้า เดี๋ยวผมมา โอเคครับ กลับมาอีกครั้งกับ อาร์ พี ที่เพิ่มขึ้นเป็น สามพันสี่ร้อย โอเค เดี๋ยวเรามาสุ่มต่อกันเลยดีกว่า อีก หนึ่งพันเก้าร้อย นี่ไง มันไม่ยอมออกไง อันนี้ผมจะไม่เอานะครับ อีกสองอัน เดี๋ยวผม ผมน่าจะเลือกเอาอะ อืม ก็รับไป อันสุดท้ายเหลือกล่องหนึ่งกล่อง แล้วก็ อ่า ด้านบนสองอันก็คือผมกดไป ผมได้มาสเตอร์ยีแน่นอน ปึ๊บ อืม อันนี้ผมจะไม่เลือก skin นะครับ ผมจะเลือกเป็น orb มันจะคุ้มกว่า ถ้าเอาไปรวม ไอ้ส่วนอันนี้ก็แปลง โอเคครับ ได้มาสเตอร์ยีแล้ว นี่เลย โอเค ผมมองว่ากิจนี้ก็ ก็โดนประมาณ สามสี่ พันนะ เมื่อกี้ สามสี่ พัน อาร์ พี ก็โดยรวมก็คุ้มครับ ก็ใช้ได้อยู่กับ skin พิสติก เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณที่ดูจนจบครับ